เราสองคนเนี่ย ไม่คิดกันบ้างเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
teaser รักสลับโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมาวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปกันค่ะ
ผมเคยคิดนะ ว่าโลกคู่ขนานนะ มันมีอยู่แค่ในหนังหรือไม่ก็
นิยาย
นิยายเท่านั้นแหละ
อุ้ย
จนกระทั่ง
คุณนึกว่า
จมน้ำตาย
คอมกูเป็นไร
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา อยู่ในร่างคนอื่น บนโลกอีกใบ
เขาฟื้นขึ้นมา
ขอต้อนรับสู่ สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ ที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
สมาคมพี่นี่พาผมกลับโลกเดิมได้ปะ
อันดับแรกเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
ไอ้เทสเป็นไงบ้างวะไม่เจอกันนานเลย
กูถามอะไรมึงหน่อยดิมึงเคยตายปะ
พวกพี่เรียกคนที่เราตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
คำแนะนำที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะ
เฮ้ย
ใช้หัวใจนำทาง
มันไอ้นี่ไงร่าง
ไอเนี่ยชื่อไอ้ทันเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกับเจ้าของร่างเนี่ยแต่ติดอยู่นิดเดียว นี่ใช่ทันแน่
หมอจิมมี่
ไอ้ทันที่โลกโน้นอะมึงชื่ออะไรวะ
กูให้ทาย
แจ็คปะ
มั่ว
งั้นก็โรส
ไม่ใช่เว้ย
ไอ้แดง
แดงบ้านมึงดิ
แล้วเราสองคนเนี่ย ไม่คิดกันบ้างเหรอ
ถ้ามันใช้เช็ดฝุ่นได้
โอ้โห
มันคงต้องลองเช็ดที่ใจมึงหน่อย
โฆษณารีมูเวอร์
มานานสักพักใหญ่เลยวะ
พวกมึงนี่พี่แป้งที่กูจะชวนมาช่วยเขียนบทอะ
ตั้งแต่มีพี่แป้งเข้ามาในทีมอ่ะบทของพวกเราไม่สนุกขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
ก็มึงเคยบอกนี่ว่ามึงรู้สึกว่าพี่เขาพิเศษอะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ
แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ว่า กูกับมึงจะเป็นกุญแจนำทางกับตัวเองนะ
ถ้ามันใช่นะเว้ย เรากลับกันไปนานแล้ว
ขอให้คนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
มึงกำลังขโมยชีวิตคนอื่นนะเว้ย
แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆเหรอ
มึงนี่แหละทิ้งกู
ทุกคนแม่งก็แค่ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นแหละ
มึงว่าเราสองคนอะ ข้ามโลกมาเรียนรู้อะไรวะ
ความรัก ค่ะ โรแมนติกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาอะไร
ทิชชู่ไงกูเลอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูเช็ดให้มึงเอง
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
นอมนอมนอม
หมอใจเย็นนะลูก ใจเย็นนะ มึงเช็ดชู่อ่ะไม่ต้องใช้เข้าใจปะ
มึง คือแบบกูเอ่อไปเลยอะ
ใจ เฮ้ยแต่กูแบบ
คือจังหวะเดียวกูก็เอ่อแล้วอะแล้วมันมีหมวบหมวบหมวบตอนสุดท้ายด้วยอะ
คือแต่
อะไรอะ อะไรอะ
อันนี้ที่ก็คือแบบไม่คิดว่าหมอจิมมี่จะมาเบอร์นี้ไม่คิดว่าบท่มันจะนำพามาถึงขนาดนี้ไง่
ใช ใช อันนี้คือหมอจิมมี่คือเขาเป็นหมอจริงๆใช่ไหม
ใช่เป็นหมอจริงๆ
โอ้โห
เป็นหมอลักษณะเหมือนหมอเจี๊ยบนั่นแหละเหมือนหมอเลย
เออเออเออ อ๋อ
ใช่เอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู teaser รักสลับโลกจบไปแล้วก็เกิดความรู้สึกมากมายอะไรอย่างเงี้ย
สลับโลกจบไปแล้ว ไก่กรอง
ใช่ก่ายกองคืออะไรมากมายก่ายกองอ๋อโอเคก็คือเอาความรู้สึกฉันก่อนคือฉันรู้สึกว่าเอ้ยก็เป็นแนวที่เหมือนแบบว่าน่าค้นหาอยู่ตรงที่ว่าเฮ้ยเราสลับไปอีกโลกนึงมันก็เกิดคำถามตามมาอีกว่าอ้าวแล้วในโลกที่ฉันตายไปอ่ะร่างฉันมันยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
คือ ก็มากมายไก่กรองอ่ะ คู่ขนาน ไหมกำลังคิดอยู่ว่าแบบถ้ามึงจะกลับไปโลกเดิมอะ
ใช่ เพราะว่าเนี้ยพอเราสลับมาอีกโลกหนึ่งถูกป่ะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยคือ คนไทยที่สลับมาอยู่ในโลกต่างแดนทีเนี้ยเราก็เลยอยากรู้ว่าไอ้โลกเนี้ยคือมันเป็นโลกต่างแดนจริงๆไหม
โลก ต่างแดน
หรือแค่ว่า
จริงๆ
หรือแค่ว่าเขาตายไปแล้วเขาเกิดใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่างงไหม
กูแต่ว่าคอนเซปต์กูว่า
อันเนี้ยคือในความรู้สึกกูอันนี้คือในความรู้สึกกู
แต่ว่าคอนเซปต์มันน่าจะไม่ได้พลิกไปถึงว่าต้องมาพิสูจน์ว่าเกิดใหม่หรือเปล่าแต่กูคิดว่ามันไปโลกคู่ขนานจริงๆมันจะเหมือน
อ่าอ่า
multiverse ไงมันก็จะเป็นแบบโลกคู่ขนานที่เขาจะไปอีกโลกโลกหนึ่งแต่ว่าอยู่อีกร่างร่างหนึ่งแต่กูก็อยากรู้ว่าร่างร่างนั้นน่ะมันเหมือนแบบเขาตายแล้วมึงเอาวิญญาณไปสิงหรือว่ามันคือร่างอะไรอันนี้คือสิ่งที่กูอยากไขเหมือนกันว่าแบบไอ้ร่างร่างนั้นน่ะก็ไปอยู่วิญญาณร่างนั้นอะที่เขาไปสิงโอมกับสิงณนนท์อะเขาก็ไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยหรือเปล่า
อ่าอ่า อ่าอ่า ใช่
อันนี้ก็คือสิ่งที่เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ในเรื่องกันอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าค้นหาแล้วมันก็ดูโรแมนติกไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ความเป็นปัญหาความขัดแย้งบางอย่างในจิตใจของเขาอะที่แบบว่าตอนแรกเหมือนเขาจะเจอกุญแจนำทางและระหว่างทะเลที่รับบทโดยซีแล้วก็ระหว่างหมอจิมมี่ที่แสดงเป็นปืนอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนจะเจอหัวใจกันแล้วแต่มีคนที่เป็นชื่อนอกเรื่องคือน้ำตาลที่เป็นผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเข้ามาเป็นตัวขัดขวางเราต้องมาดูว่าในเรื่องนี้มันจะดำเนินไปไงแต่ว่าฉันรู้สึกว่าโรแมนติกมากแล้วก็
แต่ว่า
teaser ตัวเนี้ยดีกว่าตัวเก่า <laughs> เพราะแต่ตัวเก่าเข้าใจแหละเพราะเขาแบบรีบๆทำเพื่อมาขายไงว่าช่อง GMM 2022เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นก็เลยแบบทำแบบรีบออกมาขายก่อนว่าแบบจะมีเรื่องนี้เรื่องนี้นะ
อืม
แต่พอเป็น
อืม
teaser นี้ที่แบบว่า
เขาอาจเขาเออใช่
ซีรีส์จะมาแล้วมันดีมากอ่ะเจน
ใช่ เขาก็อาจจะไม่ได้รีบทำขนาดนั้นแต่ก็คือหมายถึงว่าตัดมาแค่พอให้เรารู้ว่าเออเขาจะทำอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยใช่แต่ไม่ได้รีบทำขนาดนั้นแล้วก็อันเนี้ยคือฉันนะแค่สงสัยอีกเรื่องนึงก็คือหมายถึงว่าโลกที่เขาสลับไปเนี่ยมันเหมือนกับโลกเดิมไหมคือเหมือนแบบสมมติว่าคุณสลับไป
คอนเซปต์อะไรบ้าง อาชีพเหรอ
ไม่คือหมายถึงว่าคุณสลับไปอีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วโลกเนี้ยเขายังหายใจด้วยการออกซิเจนเหมือนเดิมไหมยังมีเทคโนโลยีที่มากกว่าโลกเดิมไหมอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
เขา แต่
เหมือนกับ multiverse อะที่เหมือนประมาณว่าพอคุณได้ข้ามไปอีกโลกนึงอะไรเงี้ยไฟแดงก็ไม่ใช่ไฟแดงไฟแดงเป็นไฟเขียวอะไรประมาณเนี้ยคือเราอยากจะรู้ตรงนั้นว่าเฮ้ยโลกที่คุณไปอะ
ไฟแดง ไฟเขียว ค่ะมันจะมี
มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอยากรู้ตรงนั้นมากกว่าใช่
แล้วก็
แล้วก็แต่ถ้าถามฉากที่ชอบใน
ก็
teaser เนี้ยคือฉันรู้สึกว่าฉันชอบฉากสุดท้าย
<laughs> ที่
รู้ป้าว่าทำไมฉันถึงต้องตอบฉากสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊มันแย่งกูตอบกูตอบก่อน
แต่ว่านอกจากฉากท้ายอะลงอ่างกูก็ประทับใจนะคือเหมือนตากูยังจิกกับลงอ่างอยู่เลยแบบว่าแบบเหมือน
<laughs> อ๋อ
ในฉากที่ลงอ่างกูยังตราตรึงใจเพราะว่าปกติเราไม่เคยเห็น GMM25 จะหลุดกรอบตัวเองในการที่แบบการที่จะมีฉากลงอ่างอะไรอย่างงี้ยังไม่เคยเห็นสักเรื่องนะหรือว่าถ้ามีเรื่องไหนอะเคยลองพิมพ์มาดูแต่เหมือนแบบจูบกันใต้น้ำก็มีแหละ
อ่า
GMM ที่ทำอะนะ
ใช่
GMM25 แต่ว่าแบบ อ่างอะไรเงี้ยแช่กันอะยังไม่เคยเจอในแนวนี้อะไรเงี้ยก็เรื่องนี้ก็เลยแบบตราตรึงในการที่กูเห็นว่าGMM25 มีฉากนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ไม่แต่นางบอกว่าขายรีมูเวอร์ตอนเธอ react ฉันได้ยิน
ก็มีกูเห็นมือหมอจิมมี่เขาถือคืออันนั้นอยู่ไงฉันก็เลยรู้ว่าขายแน่นอน
อ๋อใช่ ไม่ คือจริงๆอ่ะเจ้เขาไม่ได้ชอบฉางอาบหรอกเขาอยากรู้ว่าไอ้รีมูเวอร์ที่เช็ดหัวใจอ่ะคืออะไรคือจะเอามาเช็ดตัวเองบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าหัวใจเป็นหยักใยสกปรกอะไรอย่างเงี้ยต้องเช็ดเพื่อให้หัวใจมันสะอาดขึ้น
ก็รู้ เช็ด เขาถือยี่ห้อแบรนด์เดียวกับอมณนนท์ไงนั่นแหละยี่ห้อนั้นแหละสปอนเซอร์จากแค่เพื่อนกับเพื่อนเขาสู่เรื่องนี้ด้วยรักสลับโลก
อ๋อ แล้วก็เขาก็บอกเลยนะว่าคนเขียนนะคือเหมือนเป็นคนเขียนเดียวกับคู่กันใช่เพราะว่าชื่อคุณจิตติดเรนใช่
ใครอยากรู้ว่าตัวละครชีวิตของคุณทะเลและคุณปืนในโลกใหม่จะเป็นยังไงแล้วจะหวานแหววความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงเนาะก็รอติดตามในรักสลับโลกนะคะรับชมได้ที่ GMM 25 นะคะ 20:30 น.สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube GMMTV Official นะคะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์นะคะของวิดีโอนี้นะคะไว้ที่ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะอยากจะพูดคุยเม้าท์มอยอะไรกับพวกเราเราก็สามารถตามอ่านกันอยู่นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย